สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Salamangreat นะครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกครับ ถือว่าเป็นแบบเซตเปิดที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามีเป็น Cynet Mining ชาเอาไว้ล่ออุลาระได้ด้วยครับ แล้วก็มีตัวเปิดนะ เยอะแยะเลย ตัวเปิดมีทั้งกาเซลกับ Lady Debug ครับ แล้วก็มีเป็น Imperm นะ เป็น hand trap เอาไว้ช่วยสู้ต่อ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย main หนึ่งครับ ตามสูตรนะ ใช้เป็น Cynet Mining ครับ search เลยตัวนี้ตัวแม็กซี่ครับตัวแม็กซี่เนี่ยจะสู้ยากมากๆครับ เพราะอย่างที่บอกไปหลายๆครั้งนะว่า deck เรามัน special เยอะมากครับ แล้วแบบกว่าเราจะ set board ได้ครับ บอร์ดมันจะ special แบบเป็น10ใบเลยนะทำให้เขาจั่วเยอะมากครับ เพราะงั้นเราก็วัดดวงดีกว่านะ set Imperm แล้วก็ผ่านเลยดีกว่า resolve ครับ search เลย search เป็นฟ็อกซี่นะ เดี๋ยวลงฟ็อกซี่ครับ แล้วก็กดเทคนะ เปิดหาของเพิ่มครับเผื่อเจอเพื่อนได้แบบเอาไว้เล่นตาหน้าครับ แล้วก็ถ้าเกิดตาหน้าครับมันถูกทำลายฮะอยู่ในหลุมเนี่ย เราจะสามารถทิ้งพวก Salamangreat จ้าจิ้มหลังได้ด้วยแล้วก็ special มันขึ้นมานะ ก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับ ลงเลยฟ็อกซี่ครับกดเทคเปิดโฮ deck 3ใบใบแรกก็เจอกาเซลนะ เดี๋ยวกาเซลขึ้นมือก็ได้ กาเซลแม็กซีแล้วก็เป็นเวลเลอร์ครับโหถ้าเกิดจ่วยพวกนี้ขึ้นมาแบบแทนที่ไอคนนี้น่าจะดีนะ ตรงนี้ก็เป็นกาเซลขึ้นมาครับ ก็ช่างมันนะ set Imperm ครับ ลงช่อง Pendulum นะ เสร็จปุ๊บก็ผ่านเลยทำอะไรไม่ได้ครับฝ่าแม็กซีแพ้แน่ๆครับ เพราะงั้นวัดดวงอย่างนี้ดีกว่า main หนึ่งครับก็เป็นทีละเมนนะ ทีละเมนก็ถ้าเขาลงเป็นไอตัวผู้ชายอ่ะเดี๋ยวเราใช้เป็น Imperm ครับใบน่าจะพอได้นะ ก็โดนตีทีเดียว น่าจะพอไหวอยู่ก็เป็นในนี่ครับ Manadium นะ ลงเป็นเลียมฮาร์ดครับเลียมฮาร์ดนี่เป็นตัวเริ่มของ deck เขาเลยนะ เพราะว่ามันจะ search ไอ้พวกลูกแก้วใช่ไหมแล้วเขาก็จะเล่นต่อได้ยาวๆครับ หรือว่าจะ search เป็นพวกวิซาร์ได้ไหมวานาเดียมอาจจะติดกันได้มั้งตัวนี้เรามี Imperm ครับ ด้วยความที่มันเป็นตัวเปิดตัวเริ่มนะ เราใช้ Imperm ครับใบทิ้งไปเลยใบไปเลย เดี๋ยวโดนจะลำบาก โอ้ชี้ดาบนะไอ้หมอนี่ มีทั้งแม็กซีมีทั้งชี้ดาบนะ ทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ รับกรรมอย่างเดียวนะ resolve เลย ก็หวังว่าจะไม่โดนท่าใหญ่มากนะ จะได้พอเคลียร์อะไรได้บ้าง แต่ถ้าเป็น deck พวกนี้ครับ เต็มที่มันโดนบาลอนแน่ๆครับตัวหนึ่ง อีกตัวเป็นใครก็ไม่รู้นะ ค่อยว่ากันทีหนึ่งตอนนี้เขาใช้เป็นใบจั่วนะ โชว์ monster Manadium 1ใบครับ หรือวิซาซาฟอสจั่ว2แล้วก็เอา1ใบยัดใต้ deck ก็เหมือนเป็นมือนั่นแหละ จั่ว2ครับ ยัด1แล้วก็เอฟเฟกของพวก Manadium นะ ถ้าเกิด control วิซาร์หรือมอน1,500 2,001ครับ สั่ง special ได้ ไอ้นี่ ไอเรียมฮาร์ดเมื่อกี้อยู่ไหนละเรียมฮาร์ดมัน1,500 2,001นะ ก็เลย special ได้ครับ special เสร็จปุ๊บ synchro 6ดาว ออกเป็น คิคาร์ลอครับตัวใส่เกาะนะไอ้ที่บอกถ้าเกิดใบนี้ synchro ลงมาสามารถชี้ tuner 2ดาวในหลุม special ขึ้นมาได้ effect negate นะ แล้วก็สามารถชี้ tuner กี่ตัวก็ได้ครับที่เขาควบคุมอยู่อะเปลี่ยนมันเป็นเลเวล2แล้วก็จะไม่สามารถ special มอนจาก deck ได้นอกจากการ synchro ก็เป็นแบบไม่ค่อยได้ใช้มาถึงนี้ หลักๆจะแค่ชุบขึ้นมานะ เอฟเฟกครับชุบเลย ชุบเป็นลูกแก้วขึ้นมา ตรงนี้ถ้าเกิดมือเขามีวิซาซาฟอสอาจจะซวยได้นะ แต่ก็โชคดีที่ไม่มี ลองเป็นวิซาตัว synchro ครับไอคนนี้เมื่อตะกี้ครับมันเป็น tuner คู่ใช่ไหมแต่ว่าไอคนนี้มันบอกว่า ถ้าเกิดสามารถจะ synchro อ่ะสามารถใช้แบบ tuner อ่ะเป็น non-tune แทนได้ตัวหนึ่งอะไรมานี้ แล้วก็เฟกบอกว่าถ้าการไม่ synchro มาครับสามารถ search เวทกับดักที่ติดวิซาซาฟอสใน text ขึ้นมือได้ search เลย แล้วก็ไอ้นี่จะได้ชื่อวิซาซาฟอสนะครับ scream ก็ถ้าเกิดมีเชลเมนหรือวิซาซาฟอสครับ summon ลงมาจะโม่หัว deck ได้3ใบ ก็ยาวๆครับ ยาวไป resolve เลย โอโมโดนเป็นเดซูโดนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่าจะโดนไอบารอน100%ละยังดีครับที่ใบอื่นไม่ค่อยช่วยนะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบพวก deck Manadium นะที่แบบผสมหลายๆแก๊งอ่ะแต่ต้องดู list deck นะว่าของเขาจะประมาณไหน โอ search เป็นฟิลครับฟิลของ Manadium นะ แปลเลย เพครับ search ก็ search เป็นวิซาร์นะไอ้นี่มันระเบิดมอนบนสนามได้ครับแล้วก็ special นะ โอ้มีเป็นกีฟด้วยถึงว่านะเพราะเมื่อกี้เขาน่าจะ search เป็นฟิลเทเลเมนต์ได้ใช่ไหมตรงนี้กีฟครับกีฟก็ special ใช่แล้วก็ส่งหนึ่งตัวลงหลุม อันนี้ special เป็นเรโนฮาครับแล้วก็ส่งไอ้นี่นะไอ้นี่ search เสร็จแล้วก็ไม่มีประโยชน์ละส่งทิ้งไปเลย ลงเป็นเรโนฮาครับเรโนฮาก็โม่เป็นฮันนิสนะครับฮันนิสตกหลุมด้วยเฟกการ์ดจะได้ฟิวชั่น เอาฟิวบนมือนะมือถือนี่ตัวด้วยอ่ะ ออกเป็นคีคาร์ลอครับ แล้วก็คีคาร์ลอเลย โม่เป็นไอ้นี่นะเทเลเมนคาชาครับถ้าตกหลุมได้โมโห deck 2ใบแล้วเดี๋ยวเล่นตัวนี้ต่อครับจะได้โมอีก5ใบใช่แล้วก็ชุบเป็นเทเลเมนขึ้นมาได้โมอีก3ใบนะเขาจะโม่แบบน่าจะโม่หาชิเลนแหละเพราะเมื่อกี้เล่นฮันนิสไปแล้วนะ โม่2ใบครับได้เป็นไอ้นี่แล้วก็สเปรย์ขึ้นมาส่งตัวลงหลุม เอฟเฟกต์คีคาร์ลอครับตกหลุมด้วยเอฟเฟกต์การ์ดโม่5ใบ แล้วก็เอฟเฟกต์ของไอ้คนนี้ เทเลเมนคาชาครับถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special โม่หัว deck 3ใบครับของใครก็ได้นะ resolve เลยไม่มีของขัดขืนนะ โอ้โม่ของเรานะหายากมากๆครับและนี่คือซวยมากๆนะโม่โดนฟิลครับฟิลใส่มาใบเดียวใช่แล้วแบบ แมวมันก็ search ไม่ได้แล้วเพราะใส่ใบเดียวครับแล้วถ้าเก็บมันจะค่อนข้างยุ่งยากด้วย อันนี้ถือว่าแย่มากๆนะทำให้แบบเราเล่นลำบากขึ้นอีกหลายขั้นเลย แล้วก็โม่ต่อ5ใบครับโหมีโลงด้วยนะของเยอะมาก ยังโชคดีนะครับที่เขาโม่ไม่เจอชิเลนนะถ้าโม่เจอชิเลนน่าจะลำบากกว่านี้ตรงนี้เมื่อตะกี้ครับมีการ์ด Salamangreat ตกหลุมนะเอฟเฟกของกาเซลครับสเปรย์ได้สเปรย์เสร็จปุ๊บโม่เพิ่ม1ตัว โม่เลย โม่เป็นสปินนี่ครับ จริงๆ ตรงนี้ควรจะโม่เป็นแจ็คจากกัวนะ แต่ว่าช่างมันน่าจะให้ผลคล้ายๆกัน แจ็คจากกัวไว้โม่ turn หน้าก็ได้ แล้วก็วิชาครับ สั่งระเบิดมอนหนึ่งตัว แล้วก็สเปรย์ลงมา ไอวิชาที่เป็น tuner 6ดาวนะครับ กับเรโนฮาร์ดนะ ก็ขึ้นเป็น บาลอน อาทิตย์จะค่อนข้างยากแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับ deck เราจะเสียเปรียบนะ ถ้าเกิดลงมอนตัวแรกปุ๊บแล้วโดน negate ทิ้งเนี่ยมันจะไปต่อลำบากครับ แล้วก็รีมูฟด้วยขึ้นเป็นตัว ไอตัวฟิวชั่นของวิซาร์นะตัวนี้เก่งมากๆครับ ชี้มอนหนึ่งตัวยิงทิ้ง แล้วก็เอาพลังไปเพิ่มมั้งเพิ่มครึ่งหนึ่งหรือเพิ่มอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้เพิ่มครึ่งหนึ่งนะ เฟกเลอร์ยิง แล้วก็เพิ่มครับเป็น3750นะ แล้วก็บาลอนครับยิงเสร็จปุ๊บก็ตี ไปเถอะเลย ก็ยังไม่แพ้นะ แต่ว่ามือเขาหมดแล้วครับ ตรงนี้มีโอกาสนิดๆหน่อยนะ เข้าเถอะครับโจเลย โคจุเวลานะ เวลานี้ไร้สาระมาก ตัวนี้เขามีบาลอนรอในเกตครับ เพราะงั้นเดี๋ยวต้องหาทางล่อบาลอนให้ได้นะ เอฟเฟกของฟ็อกซี่ครับ ทิ้งมือเลย ลุกขึ้นมา ที่เขาไม่ negate นะ ก็ถือสบายครับ เพราะถ้าเกิดเขา negate ตรงเมื่อตะกี้อาจจะเจ๊งได้เลยนะ ไม่ค่อยดีตรงที่ไอโค้ดออฟโซนเนี่ยครับ มันไม่ติดชื่อ Salamangreat นะ ไม่งั้นทิ้งมันไปเลยก็น่าจะดีกว่า ตรงนี้เขาไม่ negate ครับ เราก็ไปต่อของเราเรื่อยๆนะ สเปซเสร็จปุ๊บก็ได้จิ้มเว่งหงายหนึ่งใบครับ ถ้าเกิดจิ้มสครีมเขาจะได้ search นะ เพราะงั้นจิ้มฟิลแหละ เดี๋ยวเราเคลียร์ turn นี้เลย เอฟเฟกของสปินนี่ครับ สเปซขึ้นมา negate แล้ว เขาคงจะรู้แหละ เพราะถ้าเกิดเราตั้ง 3-3 เราจะไปต่อได้ยาวเหยียด หรือจริงๆไปรอ negate ตรงม้าก็ไม่เสียหายนะ ตีโซครับ ไม่เป็นไร เราไปต่อเรื่อยๆ ตัวนี้เราเคลียร์ได้แล้วครับ เราเล่นได้ยาวๆนะ ลิงก์เป็นแมวครับ แต่ว่าแมวก็จะ search field ไม่ได้นะ เพราะ field โดนโม่ทิ้งไปแล้ว ตัวนี้เอฟเฟกของโคฟโซครับ ถ้าเกิดมีมอนลิงก์สั่งสเปรย์ได้ แล้วก็เอฟเฟกครับ กดใช้นะ turn นี้ถ้าเกิดเราจะลิงก์ Salamangreat ครับ สามารถสั่งเทนเซได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องมีอะไรช่วย ลิงก์เป็นแมวซ้ำอีกครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาโม่กับดักเคาน์เตอร์ให้เราใช่ไหมกับดักเคาน์เตอร์บอกว่าถ้าเกิดมีการเทนเซครับ เอามันจากหลุมมาเซตได้ ก็เอาไว้ช่วยสู้ตาหน้า เอามาเซตเลย แล้วก็ไปต่อครับ เป็นซันไลวูฟ ตรงนี้เมื่อตะกี้เราสเปรย์ทั้งหมดนะครับ ยังโชคดีครับที่เราจั่วอย่างน้อยมันเป็นมอนไฟนะ เดี๋ยวเรา normal อูราระลงไปเลยครับ แล้วก็เอฟเฟกของสไลวูฟเก็บขึ้นมา normal ไปเลย สไลวูฟครับ มีมอนไฟลงในช่องที่มันชี้ครับ เก็บ Salamangreat หนึ่งใบขึ้นมือได้ เก็บเป็นกาเซลนะ เอาไว้เล่นทีหลัง ไปต่อครับ โทกาฮิเมะ แล้วก็โทกาฮิเมะชุบเลย ชุบเป็นสไลวูฟขึ้นมา ออกเป็นไฟโลฟินิกครับ ตรงนี้ออกเป็นใครก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่มี field ไว้เทนเซแล้วครับ เพราะงั้นเอาไปใครเทียบ น่าจะยืนได้ จริงๆถ้าเกิดมี field หรือว่าเราแบบมีตัวที่โดดได้ครับ น่าจะลงแบบเป็นเลจิงฟินิกนะ อันนี้ถือว่าพลาดจริงๆด้วย ถ้าเกิดแต่ว่าโม่เป็นแจ็คจากโกยเมื่อตะกี้ครับ แจ็คจากโกยได้โดดขึ้นมาใช่แล้วเราก็ทำเป็นเลจิงฟินิกแล้วก็เทนเซได้ หรือเป็นไฟโลครับระเบิดบอร์ดเลยก็ได้ก็ง่ายเหมือนกันนะ พันเลย ตัวนี้ standby phase ครับเอฟเฟกของบาลอนนะก็จะกลับ deck ครับแปลงร่าง จะแปลงเป็นขี้คาร์ลอครับตรงนี้เรามีเคาน์เตอร์ครับ negate ทิ้งไปเลยนะ ทีนี้จะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวน่าจะพอสู้ได้อยู่ resolve เลย เซตหนึ่งครับโจไม่เจอมอนนะแล้ว battle ปุ๊บเรามีแมวครับรีมูฟการทำลายได้ครับแล้วก็เลี้ยงมอนไว้ก่อนนะตาหน้าลงปุ๊บใช่แล้วก็เทนเซด้วยตัวเองเลยก็ได้แล้วก็ล้างบอร์ด ผ่านเลยเข้า turn ครับจัวดีกว่า โอ้จัวดีครับจัวเป็น Salamangreat Fire ครับแต่จริงๆแค่กาเซลมันก็เล่นได้เพราะเป็นตัวเปิดเหมือนกันนะ one card combo เฮ้ยจัวได้ Salamangreat Fire ครับก็เล่นเลยดีกว่าลงเลย search ครับ search เป็นวีเซลนะเพราะตอนนี้เรามีหลุมเยอะครับเดี๋ยววีเซลโดดไปเล่นต่อได้ วีเซลครับ ในหลุมมี Salamangreat 2ชื่อหรือมากกว่าครับโดดได้ แล้วก็สปินนี่ครับโดดขึ้นมาเลย แล้วก็เอ็กซีครับไปที่ม้า แล้วเดี๋ยวพอเราลิงก์ต่อคู่เนี่ยครับเราใช้เฟกม้ากันเลยนะถ้าเกิดตกหลุมโดยการเป็นวัตถุดิบมอนลิงก์ของ Salamangreat ดีดมอนฝั่งข้ามแล้วก็ดีดไอ้คนนี้ทิ้งไปเลยครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้ครับเราก็ไถเลยง่ายๆมาก่อนครับถอดไส้เลยสเปรย์ เอาไปกาเซลนะกาเซลโม่ต่อครับเป็นแจ็คจากัว แจ็คจากัวเลย ทิ้งหนึ่งตัวครับ ยัดเข้า deck ครับแล้วก็สเปรย์มันขึ้นมา นี่ต่อเป็นแมวครับกับปั๊มบอร์ดแหละปั๊มมอนลิงเยอะๆเอฟเฟกของวีเซลครับมีมอนสเปรย์นะสเปรย์ขึ้นฝั่งคาบตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เรามีโทกาฮิเมะครับมีมอนสเปรย์ขึ้นบอร์ดฝั่งข้าม ชุบมันขึ้นมาแล้วก็ยิงคนละใบ ตัวนี้เขาเปิดเป็นซูริกนะซูริกก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะมันต้องส่งเทเลเมนต์หรือวิซาใช่ป่ะแล้วก็ไปแค่ negate effect ครับตรงนี้บอร์ดเราพร้อมไถแล้วเดี๋ยวเราก็ลุมตีเลย resolve ครับ ระเบิดทิ้งไปเลย ชุบเป็นโทกาฮิเมะ แล้วก็เพจโทกาฮิเมะครับชุบใครที่มันแรงๆขึ้นมาช่วยสู้เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าโชคดีนะที่แบบ รอดพ้นจากแม็กซีตอนแรกไปได้นะเพราะว่าโดนแม็กซีไม่เล่นต่อไม่ได้ครับสู้แบบเราผ่านไปเลยยังมีโอกาสชนะมากกว่าผ่านฝ่าแม็กซีนะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้นะครับก็เป็น Manadium นะแต่ว่าใส่แค่สแกโคกับ ไอพวกเทเลเมนต์นะไม่ได้ใส่เป็นอะไรฮาร์ดมาด้วยนะน่าจะใส่ไม่ครบมั้ง แต่ที่มันก็เต็มแล้วแหละตัวนี้ดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี3ครับ ไม่มีอุลาลานะเป็นมิครับแล้วก็ฮันนิส ริชาร์ดชิเลนใส่อย่างละใบนะ แล้วก็รีโนฮาร์ด3ครับเลมฮาร์ด3วิซาร์ด1เดซูโด เทเลเมนคาชามีแล้วก็มีเซตไอเนี้ยฮอลัสครับ ตัวทิ้งเสิร์ตลงแล้วก็เป็นลิงนะก็ถ้าเกิดใส่มาเป็นของเสริมเขาก็ใส่แค่นี้แหละ เสิร์ตนรกครับอันนี้เป็นเวทชุบของสแกโค เทเลเมนกีฟครับไอ้นี่ใบโจบเมื่อกี้ อันนี้ ระเบิดมอนใช่ไหมแล้วก็ search field ขึ้นมาก็เป็นแบบ search field ของพวก ไอ Manadium แหละ อันนี้ field ของสแกโคครับ field เทเลเมนต์ field มานาโดม สคีม ลง2ชี้นิ้ว2ชี้ดาบ1ครับแล้วก็อิมเปอร์ แล้วก็พวกกับดักทีละเมนนะเอ็กต้าก็เป็นพวกทีละเมนกับมานาโดมนะแล้วก็มีตัว synchro นู่นนี่นั่นแล้วก็ตัวลิงตามสูตรเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ไอมานาโดมนะก็เป็น deck กับลำประมาณนึงแหละยัง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงกับบอกเขาค่อนข้างเล็กนะเมื่อกี้เพราะถ้าเกิดแบบลำแบบไม่โดนขัดเลยนะเมื่อกี้บอกมันน่าจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับตาแรกนะครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้เริ่มหลังบ้างนะครับมือแรก ค่อนข้างดีครับมี hand trap 2ใบนะแล้วไอ้2ใบเนี้ยวางผลได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นใบมอนใช่ไหมแล้วก็ตัวเริ่มครับเป็น Salamangreat Fire ตัวเก่งเลยที่เหลือก็ ต้องรอดูครับว่าจะมีโอกาสได้ใช้หรือเปล่าตัวนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ พวกเป็น BF นะ BF เริ่มหลังครับแล้วไม่มีพวกแม็กซี่น่าจะลำบากนะแต่ว่ายังดีครับเรามีเป็นอิมเปอร์กับเวเลอร์นะใบมอนได้2ทีครับจากที่เคยเล่นมาก่อนครับมันก็พอจะรู้ได้บ้างนะว่าต้องขัดตรงไหน เฮ้ยลงเป็นซูดี้ครับซูดี้ก็จะได้ search ใช่ไหม ลงหมุนด้วย search ต่อ search กันรัวๆ resolve ครับ นี่วาต้านี่เราต้องขัดตัวนี้นะเพราะตัวนี้เป็นตัวเริ่มที่สำคัญครับเพราะเขาจะสั่ง synchro กับพวกเซฟิลอสในหลุมได้ใช่ไหมแล้วก็เซฟิลอสก็จะดีดลมหมุนเล่นต่อยาวๆเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้พวกอิมเปอร์กับเวเลอร์เนี่ยใบวาต้านี่แหละ search ต่อครับเป็นชาเมา ชาเมาก็ทิ้งนะทิ้ง search ลมหมุนอันใหม่ ตัวนี้เขาลงเป็นวาต้าครับวาต้าเนี่ยมันบอกว่ามันจะสั่ง synchro ไอ้นี่ได้ใช่ไหมในแบบใช้มอนจากใช้ตัวมันแล้วก็มอนใน deck ได้ด้วยถ้าเกิดเขาโม่เป็นเซฟิลอสก็จบเลยครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้เป็นอิมเปอร์ครับ ใบทิ้งไปเลยเพราะตรงเนี้ย จำไม่ได้เหมือนกันครับว่าตอนกดเทคอะมัน synchro ไปเลยหรือเปล่าหรือมันจะขึ้นให้ chain นะแต่ว่าด้วยความไม่ประมาทครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดไปได้ครับจะแพ้เลยนะตัวนี้เรามีเป็นอิมเปอร์ครับเราใบทิ้งไปเลยเพราะว่าอิมเปอร์เนี่ยถ้าเกิดเขาใช้ effect synchro ใช่มันตกหลุมก็จริงครับแต่ว่ามันยังถือว่าเป็นเอฟเฟกที่สั่งใช้บนบอร์ดครับเพราะงั้นมันจะโยนใน gauge อยู่ดีนะ synchro ครับเป็น ตัวยิง life นะไอ้นี่ยิง life เสร็จปุ๊บก็ normal ซ้ำได้ทีหนึ่ง แล้วก็เอฟเฟกของลมหมุนใหม่ครับถ้ามีการ synchro ครับจะชุบมอน BF ได้ตัวหนึ่งนะเขาก็คงจะชุบวาต้าขึ้นมานั่นแหละ resolve เลย ตัวดีครับตรงนี้เหมือนเดิมครับวาต้าขึ้นมาครับเรามีเวเลอร์ที่จะโจโมขึ้นมานะก็ใบทิ้งไปเลยครับทำอะไรก็ได้ครับอย่าให้ไอเนี่ยโมเซฟิลอสลงไปให้ได้ถ้าโมเซฟิลอสคือจบเลย ที่ครับใบทิ้งไปเลย แต่ก็เฟก normal ซ้ำครับลงเป็นซูดี้นะแล้วก็ลมหมุน เปิดกันรัวๆ resolve ครับ จะเป็นชันกานะชันกานี่ถ้ามันอยู่ในหลุมก็รีมูฟยิงได้ ซูดี้ครับ search เอามีเป็นนี้ด้วย Twin Shadow ครับ เปิดปุ๊บก็สั่ง synchro turn ฝั่งข้ามได้นะ แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกของซูดี้ tribute monster 1ตัวครับ แล้วก็ special เป็นจูเนอร์2ดาว tribute วาต้าไปเลย แล้วก็ synchro ครับ เป็น 8 ดาวนะ BF Dragon เอฟเฟกของชามาวครับ ถ้าเกิดมีมอน synchro ลงมา สามารถรีมูฟมันใช่แล้วก็ชี้ BF 1ตัว เก็บขึ้นมือได้ ก็เก็บเป็นวาต้าขึ้นมานะ ไอตัวนี้เหมือนมันจะเป็นตัวใหม่ไหมเอฟเฟกเนี่ยมาใช้ turn ละครั้งนะ ก็คือโดดได้ทีเดียวครับ เอาไว้ว่ากันใหม่ตาหน้าเลย ตัวนี้เป็นชั้นกาครับ สเปนนะ สเปนเสร็จปุ๊บ synchro เลย ออกเป็นตัว 6 ดาวครับจูเนอร์ ไอ้นี่โมปรับดาวได้นะ ตัวนี้โมเป็นวาต้าครับ อ๋อคิดว่าน่าจะเอา 10 นะ เพราะถ้าเกิดโมเป็นเซฟิรอสแต่มันจะเหลือเท่าไหร่เป็น 4 ดาวใช่ไหม โอ้เป็นเดสเปียครับ แล้วก็เอฟเฟกของ BF สั่ง synchro ในหลุมได้นะ ไอ้นี่เป็นตัวเก็บสวยครับ แต่ว่าถ้าเป็นทรงเนี่ยคิดว่าน่าโดนแค่ตัวเดียวนะ อ่ะเซตหนึ่งใบครับ แล้วก็เอฟเฟกของบิซเซล เอามอนแสงมืดครับ special ขึ้นมาได้จาก move zone ก็เป็น BF Dragon พันเลยเข้าเธอครับ ตัวเลย อ่ะตัวนี้จะค่อนข้างระบาดนิดนึงนะเพราะ ride เรา ต้องรอดูครับว่า deck เรามัน deck ลำใช่ไหมล่ะ ไม่รู้เลยนะว่าจะโดนแบบยิง ride ไปจนถึงเมื่อไหร่ ตรงนี้ draw phase ครับ มีเป็น circle ครับ ใช้เลย เช็คอุลานะ อ่ะเรียบร้อย ทีนี้สบายครับ เพราะเรามีเป็น Salamangreat of Fire พร้อมเล่นละ resolve เลย โดน negate ไปก็ช่างมันนะ ยังดีครับที่จั่วเป็น circle ขึ้นมานะ เพราะว่าเกิดเราลงเป็น Salamangreat of Fire ปุ๊บแล้วโดน negate ที่แทบแพ้เลยนะ ตัวนี้ไปต่อครับ ลงเป็น Salamangreat of Fire effect เลย จะ search ตรงนี้โดนเป็นเดสเปียครับ ก็เอามอนใน move zone ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นใน move zone เขาเงี้ยเข้า deck จะทำลายทิ้งครับ แต่ว่าไม่มีปัญหานะ เพราะเดี๋ยวเรา search เป็นกาเซลใช่กาเซลเห็นเพื่อนถูกทำลายครับ จะโดด พอโดดปุ๊บ เราก็เล่นไป combo ของกาเซลแทนก็ได้ resolve เลย โดนระเบิดทิ้งไปครับ เอฟเฟกของ Salamangreat of Fire ครับ search เป็นกาเซลขึ้นมา แล้วก็กาเซลครับ จะเหมือนไก่ใหญ่เมื่อตะกี้นะ ถ้าเกิดเห็นเพื่อนถูกทำลายเมื่อตะกี้ครับ โดดได้ เก็บสวยรัวๆนะ ตรงนี้เอฟเฟกกาเซลครับ เมื่อ normal หรือ special โม Salamangreat หนึ่งใบ โมเป็นสปินนี่ เพราะตรงนี้ครับเขาเหลือกับดักใบเดียวนะ แต่ว่าดูจากที่เขา search มาครับ ใบเนี้ยคิดว่าน่าเป็นใบที่เป็น Twin Shadow นะ สั่ง synchro ครับ เพราะงั้นไม่น่าจะโดนขัดอะไรละ ชุบเป็นสปินนี่ขึ้นมา แล้วก็นี่ครับ Twin Shadow ครับ สั่ง synchro ซิโคครับออกมาเป็น Full Armor นะ Full Armor ก็ ถ้าเมื่อก่อนจะยังเก่งครับเพราะว่ามันจะไม่รับผลการอื่นใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเราต้องทำมอนที่ใหญ่กว่า 3,000 ครับแล้วก็ตีซึ่ง deck เรามันมีท่าอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราจะตีอัดเข้าไปเลยง่ายๆ เอฟเฟกของลมหมุนครับก็ถ้าเกิดมีการ synchro ครับจะได้ชุบ1ตัวใช่ไหม แล้วก็เอฟเฟกของชันกานะ สามารถรีมูฟยิงได้ ยิงเป็นกาเซลครับก็ช่างมันนะเพราะยังไงเรามีเป็นวีเซล ทีนี้ทางสะดวกของจริงละ เอฟเฟกของไอตัวสีดำนี่ก็จะยิง life ละ800นะ life จะเหลือน้อยมากครับลองต้องรีบหาทางแง่ที่ออกแล้วมันจะลำบาก ตัวนี้ไปต่อครับวีเซลครับเห็น Salamangreat 2ชื่อหรือมากกว่าในหลุมสเปรย์ได้3ดาวครับไปต่อเลย เอ็กซี่เป็นม้า แล้วก็เอฟเฟกมาครับถอดไส้สเปรย์เพื่อนสเปรย์เป็นแจ็คจากกัวครับ แล้วก็ยาวๆครับโดนยิง life นะ ลิงก์ต่อครับเป็นแมวนะเพื่อเอา field ครับตรงนี้ เราเคลียร์ได้แล้วเดี๋ยวเรา ลิงก์ต่อครับแล้วก็ใช้ม้านะดีดไอ้นี่ทิ้งไปเลยเพราะงั้น life ยังไม่มีพอนะ search field ขึ้นมา ไอ้นี่มันทำอะไรนักหนาเนี่ย วางเม็ดใช่ไหม อ๋อวางเม็ดแล้วพอเข้า turn ฝั่งข้ามมันจะยึดมอนที่มีเม็ดได้ครับแต่ว่ามันอยู่ไม่พ้นถึง turn หน้าหรอก ลิงก์เลยครับเป็นสไลด์วูฟ เอฟเฟกของม้าเลย ก็ ดีดนะถ้าเกิดตกหลุมโดยการเป็นวัตถุดิบมอนลิงก์ของ Salamangreat ครับดีดมอนฝั่งข้าม1ใบขึ้นมือได้ดีไอเนี่ยเก็บสวยทิ้งไปเลย แล้วตรงนี้ครับเขาใช้เป็นเอฟเฟกนะ ที่ว่าถ้าเกิดมี4เคาน์เตอร์นะตอนนี้เขามี7ครับ ทำลายการ์ดทุกใบบนสนามเลยครับก็คือจะล้างบอร์ดนั่นแหละแต่ว่าไม่เป็นปัญหาครับเพราะเมื่อกี้เรา ถมแมวไปนะครับสบายๆนะอันนี้เขาอาจจะไม่เห็นแมวของเราหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ก็คือระเบิดทิ้งหมดเลย รีโซครับ ตัวนี้เราก็รีมูฟแมวการทำลายครับสบายๆนะเขาจะเสียบอร์ดทั้งหมดเลยครับแล้วก็เหลือแค่ Full Armor ที่มันเคลียร์ง่ายๆนะ ตัวนี้ไปต่อครับแจ็คจากัวครับเอาหลุม1ใบยัดเข้า deck แล้วสเปรย์ขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกของสไลด์บูครับมีคนสเปรย์ลงช่องลิงก์ครับเก็บ1ใบขึ้นมือ เก็บเป็นกาเซลนะเอาไว้เล่นต่อตาหน้า อันนี้ก็วางเม็ดเรื่อยๆครับช่างมันละ ไปต่อครับเป็นโทกาฮิเมะ เอฟเฟกเลยชุบ ใครก็ได้นะเดี๋ยวเราลิงก์ต่อเลย ออกเป็นเลจิงฟินิกครับ แล้วก็ field ที่ search มาปักเลยแล้วก็เดี๋ยวเทนเซครับ เอฟเฟกเลยเมื่อเทนเซครับ search หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกของวีเซลนะ สเปรย์หนึ่งตัวขึ้นบอร์ดฝั่งข้ามครับแล้วเดี๋ยวใช้โทกะฮิเมะยิงปั๊มพลัง รีโซครับ ตัวหนึ่งครับโอโจล็อกเบิร์ดนะล็อกเบิร์ดเก่งมากๆเวลาเจอไอ deck พวกนี้เพราะ deck มัน search เยอะนะสเปรย์ตั้งตีครับเดี๋ยวเราตีอัดรัวๆ ตอนนี้ก็วางเม็ดรัวๆครับช่างมัน มีมอนสเปรย์ขึ้นฝั่งข้ามครับเอฟเฟกโทกะฮิเมะจิ้มนะแล้วก็สเปรย์ขึ้นมา แล้วก็เลจิฟินิกครับ เห็นมอนไฟถูกทำลายครับชี้ตัวที่ถูกทำลายเมื่อกี้แล้วก็สเปรย์มันขึ้นมาแล้วก็เพิ่มพลัง เรียบร้อยทีนี้ เลจิฟินิกครับ 5,600 นะก็ตีผ่าเข้าไปเลยสบายๆ ตีเข้าไปเลย แล้วก็โทกะฮิเมะด้วย ตรงนี้ไอ้สองคนนี้ครับยืนค้างบอร์ดไว้ไม่ค่อยเก่งนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราลิงทิ้งเป็นใครสักคนก็ได้ ลิงทิ้งเป็นไฟโลฟินิกครับ ถ้าเกิดฝั่งข้ามสเปรย์มอนใช่ไหมเราก็มีโทกะฮิเมะครับ ชุบขึ้นมาแล้วก็ยิงไฟโลฟินิกทิ้งก็ได้เลจิงก็จะขึ้นมาเลจิงก็ยืน5,600ครับก็จะได้ยิงบอร์ดด้วยแล้วก็จะมีเป็น ใน gauge อะไรก็ได้หนึ่งทีครับมีเป็นล็อกเบิร์ดด้วย อันเลย ใส่แฝงครับเม็ดหนึ่ง ตัวนี้ก็ลมหมุนครับลมหมุนก็ช่างมันนะเพราะอย่างที่บอกครับเรามีเป็นล็อกเบิร์ดครับยังไงเราก็ได้เปรียบตอนนี้ เราเป็นวาต้าครับ แล้วก็ลมหมุนถ้ามี BF normal ลงมาก็จะ search ตัวที่พลังต่ำกว่าขึ้นมาได้ จะเป็นนกน้อย ตัวนี้มีการ search ครับล็อกเบิร์ด ยัดไปเลย ตัวนี้เขาโยนครับเป็นนกเล็กนะถ้าเกิด control แบบหรือว่ามีพวกแบ็กวิงดากอนอยู่ในหลุมเนี่ยทิ้งมันจากมือใช่ไหมแล้วก็ชีมอนใบได้แต่ว่าไอ้ไฟโลฟินิกครับมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอยู่แล้วครับโดนใบก็ช่างมันนะเพราะว่า point ของเราคือ จะเอามายืนเปิดกับดักเคาน์เตอร์ครับแล้วก็จะไว้เปิดให้แบบโทกาฮิเมะโดดขึ้นมานะเพราะงั้นเอฟเฟกต์ไอ้นี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว และตรงนี้ครับเอฟเฟกต์ของวาต้านะจะสั่ง synchro เรามีเป็นเคาน์เตอร์ที่เก็บมาเมื่อกี้ครับ ก็ negate ทิ้งไปเลย รีโซครับ อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็เขาอาจจะลืมดูแมวลงไปตรงนั้นแหละเพราะว่าการที่เขาระเบิดบอร์ดครับทำให้เราเคลียร์ง่ายขึ้นเยอะมาเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ระเบิดบอร์ดครับเราก็ตีทิ้งได้เต็มที่ก็ตัว2ตัวนะเขาจะยังเหลือบอร์ดไปเล่นต่อตาหน้าด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck BF เมื่อกี้นะครับก็ น่าจะเป็นตามสูตรแต่แหละที่เขาเล่นๆกันนะเพราะว่ามันก็แบบเป็น combo เดียวใช่ป่ะที่แบบเล่นพวก ไอ้นี่นะเก็บสวยนู่นนี่นั่นแล้วก็มีเป็นดิจิทัลฮอตเลสอะไรพวกนี้เดี๋ยวดู main deck ครับไปแรกเป็นโอโรชิครับแม็กซี่ซันกะ ฮามาตันวาต้า ไอ้นกตัวเล็กเมื่อกี้มีเกลด้วยแล้วก็เป็นคารุครับไอ้นี่หายากครับเมื่อก่อนเก่งมากๆนะ อุราระครับเซฟิลอส ไอ้นี่สกูเมเซอร์ครับถ้าเกิดมีการใช้เฟกในหลุมใช่ไหมทิ้งมันแล้วก็ negate ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยคนเล่นแล้วป่ะไม่ค่อยเก่งกันมั้ง ชามาลครับ3ตัวซูดี้แล้วก็เป็นซีมูนโหชิปเตอร์นะถ้าโดนเนี่ยหนักจริงๆนะ แล้วก็เป็นนิวิลูครับ อารัวก็เป็น deck มืดนะอารัวก็เก่ง ลมหมุน3ครับลมหมุนใหม่2ชีนิ้ว1ครับแล้วก็อิริแมทกับทวินชาโดเอ็กต้าก็เป็นพวก synchro นะเพราะว่าถ้าเกิดเล่นพวกเนี้ยมันจะ fix ให้เล่นได้แค่มอน synchro ธาตุมืดเพราะงั้นก็ใส่อื่นต่อไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck BF นะทางช่องก็เคยทำไว้แล้วเหมือนกันนะก็ใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูกันได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในแคปชั่นข้างล่างแล้วกันก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ